เขียนสี ก่อนประวัติศาสตร์ 2,000 ปี
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเมื่อกี้เราเดินอ้อมไปอีกทางหนึ่งก็เรียบร้อยเลย
อันนี้ใครอยู่
คงจะหาเจอเลย
ยังไม่จบ นี่ครับรอยมือรอยมือ นี่รอยมือนี่รอยมือรอยมือรอยมือ
เออรอยมือคน
อย่างเงี้ย นั่นนะครับ
พี่โจมาทำไว้ตอนไหนอะ
คือเราก็จะทำไว้เพื่อจะหลอกล่อนักท่องเที่ยว
อ๋อจริงป่ะ
อันนี้คืออะไรครับพี่โจอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ ตามที่เขาได้ ทดสอบมาเขาบอกว่าอายุเกิน 2,000 ปีครับ อาจารย์ราชภัฏนะครับ ห้ามแตะ
โอ๊ย
ไม่เรานักท่องเที่ยว
แล้วรอยนิ้วมือไปถึงนั่นได้ไง
เออแล้วเราเอามือไปถึงนั่นได้ยังไง
ใช่รอยนิ้วมือเหรอ
โหจะเอามือไปถึงนั่นเลยเหรอ
เนี่ย5 นิ้ว1 2 3 4 5
เลย
อันนี้มือซ้าย เออนี่มือซ้ายนี่มือขวา
เอ๊ะทำไมคนสมัยก่อนหัวแม่โป้มันขึ้นยังไงฮะ
มือสมัยคนสมัย
ไม่มันติดได้ยังไงตั้งนานอ่ะ
ก็ใช่
ไม่ตรงนี้อาจจะเป็นดินที่สูงก็ได้
ใช่แล้วค่อยซุดลงใช่ไหม
ใช่ใช่
ลายนิ้วมืออันนั้น
เมื่อก่อนดินอาจจะอยู่ระดับนี้
ใช่แล้วก็เป็นแปะ
มันเป็นเอง
แมน
นั่นน่ะดูน่ะดูข้างบนสุดน่ะดูข้างบนสุด
เออมีลายเกล็ด
คล้ายๆลายนิ้วชี้อ่ะ
เงยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะเหมือนหัวพญานาคเอ้ยหัว
สวย
งูอะไรฮะ
ที่หมอนั่งอยู่มันเป็น
หัวงูจงอางครับนี่ดูนะครับ
เห็นป่ะรอยเกล็ดอ่ะรอยเกล็ดอ่ะ
โอ้โหให้เหมือนเลยอ่ะ
เหมือน
เอออ๋อนี่ไงเป็นเกล็ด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 ใช่ไหมอันนี้เป็นลำตัวอันหัวอยู่ทางนู้นนะคะ นักท่องเที่ยว
เข้าไปได้ออกไปได้ละออกไปได้ละ
อ๋อยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายแล้วเฮียหัวถ่ายให้เจ้า
วิดีโอ
ไปถ่ายเข้าไป